สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการวิเคราะห์และออกแบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ หรือว่า Analysis and Design Electronic Circuit ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่ตอบคำถามเมื่อคราวที่แล้วตอบคำถามในเรื่องของฟิลเตอร์ไปแล้วนะครับ มาคราวนี้ก็ ในเรื่องของ ตัวอุปกรณ์ นะครับ คือตัวไดโอดที่สลับที่กันใน วงจร Capacitive Power Supply นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่า ทำไมเวลาสลับแล้วมันไม่ทำงานจริงหรือไม่นะครับ แต่ในขณะที่ มี ที่วันนี้ครับมีคนมาถาม ส่วนใหญ่คนที่ถามนี่ก็คือจะเป็นคนที่อยู่ใกล้ๆผมเนี่ยนะครับ มันจะไม่มี การถามในคลิปเท่าไหร่ ก็ ถามได้นะครับในในคลิปถามมาเลยครับ ถามอะไรก็ได้ อย่าไป อย่าไป คิดว่าคำถามมันแปลกๆ มันดูไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าก็มีหลายหลายคนที่คิดอย่างนั้น แล้วก็ตกลงก็ไม่มีใครถามเลยนะครับคำถามเขาก็คือว่าเนี่ยคำถามคนที่วันนี้ครับ ก็มาถาม analysis หรือว่าวิเคราะห์ คืออะไร แล้วก็ดีไซน์คืออะไร การออกแบบคืออะไร ก็คำตอบง่ายนิดเดียวครับ การวิเคราะห์คือเรา มาพิจารณาวงจร นะครับ ที่มันมีอยู่แล้ว อย่างเช่น วงจรนี้อุปกรณ์ตัวนี้มันเกิดมีปัญหา มันไม่ทำงานทำงานได้ไม่ดี หรือแม้ในขณะที่เราออกแบบวงจร ออกแบบไปเสร็จปุ๊บ เราก็ออกแบบในขั้นพื้นฐาน แต่ปรากฏว่าสเปคมันยังได้ไม่ดีพอ เราก็ต้องมาวิเคราะห์ แล้วก็มาปรับปรุงแก้ไขนะครับ มันก็อาจจะเป็นขั้นตอนหนึ่งขั้นตอนที่อยู่ในการออกแบบได้ด้วยนะครับ ส่วน การออกแบบการออกแบบก็คือ เราไม่มีอะไรเลยครับ มีแต่มีแต่ สเปค หรือความต้องการนะครับของลูกค้าบ้างของใครก็แล้วแต่ นะครับ ก็มีแต่สเปค มีแต่ความต้องการ แล้วเราก็ทำให้มันเกิดขึ้นมา เป็นวงจรเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นมา อันนี้ก็คือการดีไซน์ แต่หัวใจของทั้งสองทั้งสองอันนี้ก็คือว่าคุณต้องรู้จักอุปกรณ์ให้ดีก่อน ไม่งั้นคุณก็จะ วิเคราะห์ได้ไม่ ไม่ถ่องแท้นะครับ ไม่ตรงประเด็น นะครับ หรือการดีไซน์ก็เหมือนกัน ก็จะไม่ถ่องแท้ไม่ตรงประเด็นนะครับ อย่างเช่นตัว power supply ที่เรา ดีไซน์ไป อันนี้เป็นวงจรง่ายๆ เราก็รู้จัก transformer เรารู้จักไดโอด เราก็รู้จัก C เราก็จับมาต่อกัน เรารู้จักตัว regulator เราก็จับมาต่อกัน อันนี้มันคือตัวอย่างของการดีไซน์ที่แบบง่ายๆ เห็นไหมครับ คุณต้องรู้ก่อนว่า แต่ละตัวมันทำงานยังไง แล้วคุณถึงจะจับมันประกอบเป็น ตัวอุปกรณ์ที่เราต้องการได้ ถ้าเราไม่รู้เราก็ทำไม่ได้ นะครับ ก็ ผมก็เลยพยายามที่จะให้ทุกคนเนี่ย เข้าใจถึงอุปกรณ์อย่างลึกซึ้ง ตอนนี้ก็เน้นอยู่ สอง ตัวนี้ครับ R กับ C ซึ่งเป็นตัวที่สำคัญมากจริงๆนะครับ แต่ต่อไปเดี๋ยว ก็จะมาคุยกันเรื่อง Semiconductor กับ L นะครับ หรือ L อาจจะเอาไว้ก่อน เพราะว่า L ไม่ค่อยได้ใช้ ก็เอา Semiconductor มามาพูดกันก่อนก็ได้นะครับ ก็ อ่ะคราวนี้เรามา เรามาดู วงจรที่ มีคนถามมานะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ย สลับเขาสลับแล้ว เขาก็ว่ามันก็ work อยู่ นะครับ นี่คือวงจรที่ที่ถูกต้องนะครับ แล้วที่ผมบอกว่า อย่าต่อแบบนี้นะ คือสลับไดโอดเนี่ยครับ ให้มาอยู่อย่างนี้นะครับ อย่าต่อแบบนี้นะ มันไม่ไม่ work อืมตอนนี้เรามาดูซิว่าทำไมมันถึงไม่ work มันมีเหตุผลอะไร ก่อนอื่นเราต้องมา ทบทวนเรื่อง C กันก่อนนะครับ C ทำไมมัน เฟสมันเป็น กระแสนำหน้าแรงเคลื่อน เก้าสิบ องศา แล้วก็ทำไมมันไม่ยอมให้ ดี ซี ผ่านอ่าเรามาลองมาทบทวนนะ สัญญาณสัญญาณ เอ ซี input ที่เข้ามานะครับ สัญญาณ เอ ซี input ที่เข้ามานะครับ เริ่มแรกเลย เวลามันเข้ามาที่จุดตรงนี้นะครับ ศูนย์โวลต์ เราวิ่งขึ้นไป ผมให้สมมุติว่าตรงนี้เป็น หนึ่ง โวลต์แล้วกันนะครับ สูงสุด maximum เป็น หนึ่ง โวลต์นะครับ ตอนช่วงนี้ มันจะมันจะชาร์จไปที่ตัว C นะครับ ตอนช่วงนี้ครับ กระแสมีการไหล แต่ voltage ยังไม่ออก นะครับ กระแสมีการไหล voltage ยังไม่ออก แล้วกระแสมันจะเริ่มอ่า voltage จะเริ่ม มันจะเริ่มมาตอนไหน มันจะเริ่มมาตอนที่ ตอนที่ อ่ามันดิอ่ามันชาร์จจน จนกระทั่งจุดศูนย์สูงสุดนะครับ แล้วสัญญาณที่เข้ามาเนี่ยเริ่มตกลงนะครับ มันจะเปรียบเทียบระหว่างตรงจุดสูงสุดมาถึงตรงจุดที่ตกลงตรงนี้ครับว่า มันมีกี่โวลต์ นะครับ มันได้กี่โวลต์นะครับอ่าอย่างเช่นตรงนี้นะครับ ผมคิดว่าอ่าผมผมเอ่อสมมุติว่าตรงนี้มาถึงตรงนี้ประมาณจุดหนึ่งโวลต์จุดหนึ่งหรือจุดสองโวลต์เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็จะเริ่มมีไฟออกมาจุดหนึ่งหรือจุดสองโวลต์ แล้วถ้ามันลงมาเรื่อยๆจุดห้าโวลต์ตรงนี้ก็จะขึ้นมาประมาณจุดห้าโวลต์จนกระทั่งมาถึงจุดตรงจุดนี้ นี่มันก็จะขึ้น ขึ้นมา ตรง จุดสูงสุดนะครับแล้วหลังจากนั้นจากจุด ตรงนี้นะครับ เปรียบเทียบมาถึงตรงนี้นั่นก็คือมันจะเป็นช่วงบวกใช่ไหมฮะตรงนี้เทียบกับตรงนี้ มันก็คือเป็นช่วงบวกที่ตกลง นะครับ เพราะฉะนั้น เราเทียบกันอย่างนี้ครับไปเรื่อยๆนะครับ เทียบไปจนกระทั่งถึงจุดนี้แล้วก็มาถึงจุดนี้มันก็จะได้รูป คลื่นออกมาเป็น ลักษณะอย่างนี้ นะครับ จนกระทั่งตรงนี้มันวิ่งขึ้นไปถึงตรงนี้อีกทีนึง อันนี้ก็จะวิ่งมาที่จุดศูนย์ นะครับลองเทียบดูนะครับลองไล่เทียบดูว่า จากจุดเริ่มต้นจากนี่ มันจะชาร์จขึ้นไปจนกระทั่งจุดสูงสุด แล้วหลังจากนั้นตรงนี้นะครับมาเปรียบเทียบกับตรงนี้ มันเป็นยังไงครับมีโวลต์เกิดขึ้นถูกไหมฮะ จากนี่มาเทียบนี้มีโวลต์เกิดขึ้นจุดหนึ่งจุดสองจุดสามไปเรื่อยๆมันก็จะขึ้นไปจุดหนึ่งจุดสองจุดสามไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงจุดที่เป็นศูนย์ นะครับเป็นศูนย์เสร็จปุ๊บ ตรงนี้ก็เทียบ ระหว่างศูนย์ไปลบหนึ่งลบสองลบสามลบสี่ไปเรื่อยๆมันก็จะ เป็นโวลต์ที่ตกลงมานะครับ แล้วก็จากนี้มานะครับมาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นบวกมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ตรงนี้มันก็จะ ลดลงมาตรงนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นจากนี้นะครับมันก็เป็น บวกมากขึ้น อันนี้ก็จะนะครับก็จะเอ่อ ก็เปรียบเทียบระหว่างตรงนี้นะครับตรงนี้กับตรงนี้มันเท่ากับตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ลองไปไล่ดูนะครับ ไล่ดูแล้วก็สมมุติให้เป็นโวลต์นะครับ สมมุติให้เป็นโวลต์ที่เอ่อ อย่างที่ผมไล่ฮะจุดหนึ่งตรงนี้จะได้เท่าไหร่จุด จุดสองตรงนี้จะได้เท่าไหร่ จะเข้าใจว่าเนี่ยนะครับมันจะ มันจะเป็นลูกคลื่นครบหนึ่งลูกคลื่นก็ต่อเมื่อ มันนับตั้งแต่ตรงนี้นะครับจุดสูงสุดจนกระทั่งไปถึงจุดสูงสุดอีกลูกหนึ่งมันก็จะครบลูปพอดีนะครับแล้วหลังจากนั้น ไอ้ตรงนี้ถ้าตกลงมานะครับไอ้นี่ก็จะขึ้นไปอีก นะครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คลื่นที่เข้ามาเป็น sine wave มันก็จะเกิดการ coupling นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็น ดี ซี ล่ะเกิดอะไรขึ้น ดี ซี ถ้าเราป้อนโวลต์ ดี ซี เข้ามานะครับ ตอนช่วงแรกเนี่ย จาก ตัว C ตัวเนี้ยไม่มีไฟ เมื่อเราป้อนไฟ ดี ซี เข้ามา ไฟ ดี ซี ไม่ใช่มาค่อยๆขึ้น ถูกไหมฮะ มันจะไม่ใช่ค่อยๆขึ้นนะครับ ดี ซี จะไม่ค่อยไม่ใช่ค่อยๆขึ้น มาถึงปุ๊บมันป้อนเข้าไปเลย หนึ่งโวลต์ มันก็ป้อนเข้าไป หนึ่งโวลต์ ไอตอนช่วงแรกเนี่ยนะครับ มันจะถูกชาร์จที่ C ตัวนี้ก่อนนะครับ มันก็คือจะเป็น slope ชันๆนะครับ แต่เป็น slope นะครับ ไม่ใช่ตรง เก้าสิบ องศา แต่มี slope เมื่อมันชาร์จตัวนี้เต็มเสร็จปุ๊บ ดี ซี มันก็ป้อนค่าคงที่นะครับ เมื่อป้อนค่าคงที่มันไม่มีการเปลี่ยนแปลงไฟเหมือนอย่างนี้นะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไฟเหมือนอย่างนี้ มันก็เลยกลายเป็นนิ่งๆ ไม่มีการไม่มีการปล่อยเอ่อมันจะไม่ปล่อย ดี ซี ไปนะครับ เพราะว่ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ หรือถ้าสมมุติว่าคนที่เข้าใจเรื่องของคณิตศาสตร์นะครับ ถ้าเข้าใจเรื่องของคณิตศาสตร์ เราก็จะได้ว่านะครับ ตัว C เนี่ยเขาจะดูว่ากระแสนะครับ กระแสว่ากระแสนำหน้าแรงเคลื่อนเนาะเขาจะดูกระแสเป็นหลัก กระแสมันจะเท่ากับ C แล้วก็ dv by dt นะครับ คือคนที่ไม่ค่อยเอ่อสันทัดเรื่องคณิตศาสตร์ก็จะมองอุมาสูตรแบบนี้เลย งงเลย งง งงก่อนเลย ตั้ง ตั้ง ตั้งป้อมงงไว้ก่อนเลย อย่าไปงงครับ คือถ้าเราพิจารณานะครับ เรามาพิจารณาเราเป็นนักวิเคราะห์นะ ลองดูครับ มันไม่ยากอะไรเลย dv by dt มันเหมือน มัน มันแปลว่าอะไร มันคืออัตราส่วนนะครับ มันเป็น dv by dt มันคืออัตราส่วนโวลต์นะครับ โวลต์มันจะเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับ ความหมายของมันก็คือโวลต์มันจะเพิ่มขึ้นเมื่อเวลา เมื่อเวลาเปลี่ยนแปลงไป อ่า โวลต์เพิ่มขึ้นเมื่อเวลาเปลี่ยนแปลงไป มันจะทำให้เกิดกระแสใน C อ่า กระแสเท่าไหร่ก็คือตัว C ตัวเนี้ยค่าเท่าไหร่ก็จับคูณไปที่โวลต์ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปตามเวลา เห็นไหมฮะ อันนี้สูตรของมันตรงเนี้ย แล้วมันอธิบายได้ยังไงว่าตัวถ้าเป็น ดี ซี เนี่ย เป็น ดี ซี ก็คือกระแสมันไม่มีการเปลี่ยนแปลง มันไม่มีการ coupling จากข้างหนึ่งไปข้างหนึ่งของ C เลย เพราะว่าเมื่อโวลต์มันเท่ากับ หนึ่ง โวลต์ตรงๆ มันมีการ deviate ไหม มันมีการเปลี่ยนแปลงไหม ไม่มี มันจะไม่ใช่ dv by dt มันจะกลายเป็น C V นะครับ V ส่วน T แล้วก็ V ตัวนี้มันเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้น dv เท่ากับศูนย์ เมื่อเทียบกับ dt แปลว่าเมื่อเวลาเปลี่ยนไป dt นะครับ deviate ของ t เมื่อเวลามันเปลี่ยนไปตัว dv เนี่ยมันไม่มีการเปลี่ยนเพราะมันเป็น ดี ซี มันไม่มีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงตัวนี้มันเท่ากับศูนย์ เท่ากับศูนย์ก็คือ C ตัวนี้ก็ มันไม่ยอม มีการไหลของกระแส นะครับ ไม่มีการไหลของกระแสนั่นก็คือโวลเตจมันก็จะไม่มีนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของมันไม่ยอมให้ ดี ซี ผ่านนะครับอ่ะถ้าเราเข้าใจตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ เราลองกลับมาดู circuit อันนี้นะครับ ดู circuit อันนี้นะ อ่าผมตัดตัวนี้ออกก่อนนะไอตัวนี้คือมันเป็นตัวตัว R ที่เสริมเข้ามาเพื่อที่จะ ไปฟิลเตอร์ไอตัวสัญญาณรบกวนที่เป็นตัว noise พวกพวก noise พวกอะไรเนี่ยให้มันมันมันหมดไปนะครับ ถ้าในภาษาของพวกนักดีไซน์ก็ก็เรียกว่า อี เอ็ม ไอ นะครับ เรียกว่า อี เอ็ม ไอ อี เอ็ม ไอ ก็คือพวก noise พวกอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวไว้ในขั้นถัดไปนะครับ ผมก็ชอบพูดว่าในขั้นถัดไปจะพูด เพราะว่าประสบการณ์ สามสิบ กว่าปี จะมาให้ผมเอามาใส่ตรงนี้นะครับ รับรองได้ทุกคนงงหมดนะครับ ผมจะต้องค่อยๆให้ทุกคนซึมซับไปเรื่อยๆ ตอนนี้สิ่งที่อยากจะให้ทุกคนซึมซับก็คือ ธรรมชาติของ R กับ C เนี่ยนะครับ ผมจะเน้นเรื่องธรรมชาติของ R กับ C คุณจะต้อง เอ่อรู้เรื่อง เอ่อจะต้องซึมซับได้อย่างลึกซึ้ง มันถึงจะวิเคราะห์และก็ออกแบบวงจรได้อย่างถูกต้องนะครับ อ่ะผมมาดูตัวนี้นะครับ เอาตัวนี้ออกก่อนนะ แล้วเราต่ออุปกรณ์เป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ คุณลองดูนะ ผมลอกไอ้นี่มานะ มี C มี R มีไดโอด ถูกไหม มี C มี R มีไดโอด ลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราป้อนไฟ เอ ซี เข้ามา ดูนะ มันจะไม่มีการ coupling ไดโอดเนี่ยจะไม่มีการ coupling นะครับ เพราะว่า หลังจากที่ นะครับวงจรหนึ่งเนี้ยกระแสมันไหลมาเสร็จปุ๊บ มันจะกลายเป็น rectify ข้างเดียว นะครับ half wave rectify นะครับ มันจะกลายเป็น pulse ดี ซี นะครับ เป็น pulse ดี ซี กระแสของ C ไหลได้ไหม มีการเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อย แต่มันไม่เต็มคลื่น มันออกมาได้นิดนึงแล้วมันก็หยุด ที่ผมบอกกระแสมันจ่ายได้น้อยมาก อ่าเพราะฉะนั้นก็ถ้าคุณเอาไปโหลดที่เป็น โหลด สูงๆหน่อยก็คือหาย ไอตัวนี้ก็คือสรุปแล้วใช้ไม่ได้ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าผมผมเขียนอย่างเงี้ย บางคนก็ยังมองไม่ออก อ้าว มันเป็นอย่างนี้ได้ไง คือในทาง วงจร อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับ ถ้าเราต่อซีรีส์กันลักษณะอย่างเงี้ยครับ นั่นก็คือ คุณสามารถจะเขียนวงจรเป็นลักษณะอย่างนี้ก็ได้ นะครับ เพราะว่า กระแสเวลามันไหลเนี่ย ถ้ามันอยู่ซีรีส์กันอย่างเงี้ยฮะ คุณเอาตัวไหนก่อนตัวไหนหลังเนี่ย กระแสมันก็คือไหลเป็นลักษณะเดียวกัน แต่ถ้าผมเขียนอย่างเงี้ย คนก็จะมองง่ายขึ้น เพราะว่า อ๋อ เอ ซี เข้ามาเสร็จปุ๊บ เจอไดโอด rectify ออกมาเป็นครึ่งคลื่น เป็นครึ่งคลื่น ตรงนี้เป็น ดี ซี ผ่าน C ไม่ได้ จบ ถ้าเขียนอย่างนี้ คือดูไม่ออก จริงๆแล้วเหมือนกันนะครับ เพราะว่า อิเล็กตรอนในการไหลเนี่ย ถ้าเราซีรีส์กัน ไม่ว่าคุณจะเอาตัวไหนมาก่อนมาหลัง มันจะมองเป็นลักษณะเดียวกัน อ่ะอย่างเช่นอันเนี้ย ตอนแรกมาปุ๊บ มาผ่านผ่าน C เหมือนกับ ผ่านเต็มเนาะ อ่า แต่เวลามาถึงตรงนี้กระแสมันไหลต่อไม่ได้ ใช่ไหมฮะ ทางทางเอ่อลบ ลบเนี่ยมันออกมาอย่างนี้ เออผมเขียนผิดไปเนาะ อันนี้ต้องต้องเป็นลบนะฮะ ผมก็เขียนเพลินเลย อืม นะครับ เป็นลบนะครับ หรือ หรือถ้าสมมติว่าเราเป็นบวกมันก็เหมือนกันนะครับ มันมาอย่างนี้ก็คือมันออกไม่ได้ อ่าผมเปลี่ยนไดโอดตัวนี้ดีกว่านะ สมมติว่าเป็นลักษณะนี้ อ่า เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้ก็คือไอเนี้ย มันเป็น มันเป็นครึ่งคลื่น แต่ มันเป็นครึ่งคลื่น แล้วมันผ่านตัวนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็น pulse ดี ซี แล้ว ถูกไหมฮะ ดี ซี ที่เราอธิบายเมื่อกี้ ดี ซี มันผ่าน มันผ่านตัวนี้ไม่ได้ อ่า หรือถ้าเราบอกว่า ดี วี มัน deviate ได้นิดหน่อย เพราะมัน deviate ได้แค่ครึ่งเดียว มันต่อไปไม่ได้นะนะฮะ จริงๆมันต้อง deviate ต่อ แต่นี่มัน deviate ไม่ได้ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็คือจ่ายกระแสได้น้อย นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นอย่างนี้เนาะอืม แต่ในวงจรของเรานี่ก็คือเป็นเป็นเอ่อ rectify ออกมาทางลบนะครับ แต่เหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นลบหรือบวก มันก็คือ มันก็คืออ่า ดี ซี มันมันจะทำให้ ไม่สามารถผ่าน C ได้นะครับ อ่าแล้วถ้าสมมุติว่าเป็นวงจรที่ถูกต้อง เป็นวงจรอันนี้ล่ะ วงจรอันนี้มันทำงานได้นะครับ อันนี้ไม่ต้องไปดูนะ อี เอ็ม ไอ resistor ไม่ต้องไปดู เอ่อ มันตรงนี้มันทำงานได้เพราะอะไร เวลาครึ่ง ครึ่งบวกเข้ามานะครับ กระแสมันจะวิ่งมาแล้วก็วิ่งลงนี่ครับ เวลาครึ่งลบเข้ามากระแสมันก็จะวิ่งแล้วก็วิ่งตรงไปนู่น เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นมันจะวิ่งได้ เอ่อ กระแสมันจะวิ่งผ่าน C ได้ตลอด เห็นไหมฮะ อืม แล้วถ้าสมมติว่าเราย้อนกลับไปดู แล้วถ้าเป็น transformer ล่ะ เออ transformer มันก็เป็นครึ่งคลื่นน่ะ แล้วทำไมมันถึง เวลามันเป็นครึ่งคลื่นมันทำงานได้ล่ะ ถ้าเป็น transformer เพราะ transformer มันไม่เหมือน C ครับ มันผ่านตลอดอยู่แล้ว เวลาครึ่งบวกเข้ามามันวิ่งนี้ ครึ่งลบมันวิ่งลง ครึ่งบวกวิ่งขึ้น วิ่งครึ่งลบวิ่งลง ใช่ไหมฮะ มันไม่เหมือน มันไม่เหมือนกับการที่ coupling ผ่าน C coupling coupling ผ่าน C ธรรมชาติของ C คือ เอ่อ ต้องมีการ deviate นั่นก็คือมีการเปลี่ยนแปลง มีการเปลี่ยนแปลงคืออะไรครับ ก็คือ D อ่า ก็คือไฟ เอ ซี แต่ถ้าสมมุติ ดี ซี ไม่มีการ deviate นะครับ โวลต์มันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง โวลต์มันเป็นคงที่นะครับ ไม่ใช่กระแสสลับ โวลต์มันจะคงที่ เป็น บวกตลอด มันก็คือไม่ C มันก็ไม่ยอมให้ผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราวิเคราะห์ตามนี้แล้ว วงจรนี้มันถึงทำงานไม่ได้นะครับ แต่ที่เขาทำงานได้เพราะว่าอันที่หนึ่งตัวนี้จ่ายกระแสได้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 น้อยนะครับ คือได้น้อย จ่ายเยอะไม่ได้ แล้วอีกอันหนึ่งที่มันได้เยอะขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งคือ เอ ซี มันผ่านตัวนี้ครับ อย่าลืมนะครับที่ผมบอกว่า R ตัว R ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความถี่ นั่นก็คือถ้าเป็น เอ่อ เอ ซี มันวิ่งมา มันก็วิ่งผ่านนะครับ แต่ถูก drop ไปโดยค่าของ เอ่อ resistor นะครับ ค่าของ resistor ตัวนี้นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับว่าถ้าเราเนี่ยถ้าถ้าเกิดว่าคุณมองเงี้ย คุณจะเห็นว่าที่ผมพูดถึงนี่ก็คือเรารู้จักธรรมชาติของ R ของ C ของไดโอด ใช่ไหมครับ เราถึงวิเคราะห์อย่างนี้ได้ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ว่าเอ่อ R เนี่ยธรรมชาติเป็นยังไง อย่างที่ผมเน้นนะครับ R มันไม่เกี่ยวข้องกับความถี่ ความถี่มาเท่าไหร่ R มันจะเป็นค่าเดียวกันหมดเลยนะครับ ค่าเดียวกันหมดเลย ตัว R เนี่ยฮะ ตัว R ธรรมดาธรรมดาเนี่ย มันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่ผมบอกว่าไม่ อ่า มันจะมี stray capacitance กับ stray inductance นะครับ R ธรรมดาที่ความถี่ประมาณสักไม่เกิน สองร้อย เมกอ่ะผมให้ไม่เกิน ห้าร้อย เมกไอตัว stray capacitance กับ stray inductance มันจะเกิดขึ้นน้อยมากอ่าน้อยมากอ่าจนเราสามารถที่จะไม่พิจารณามันได้ ไม่พิจารณาก็คือไม่คิดถึงมันนะปล่อยมันไป มันเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ค่อยมีผลกระทบอะไรกับความถี่เอ้ยไม่มีผลกระทบอะไรกับ circuit เรา แต่ถ้าถ้าเมื่อไหร่คุณลองไปใช้ที่ประมาณสักเอ่อประมาณสักหนึ่งกิกสิ คุณจะเห็นทันทีเลยว่า R ไม่เป็น R C ไม่เป็น C แล้วถ้าความถี่สูงขึ้นไปอีกอะ สองจุดสี่ กิกอ่าอย่างเช่นในพวกไอ้พวกอะไรนะ Wi-Fi อะไรพวกนี้ครับ พวกนี้มันจะมีผลทันทีนะครับ โอเค ก็หลังจากที่เราอธิบายมาแล้วนั่นก็คือว่าวงจรนี้ไม่ทำงานจริงๆ ถูกไหมครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็น ดี ซี C ตัวนี้มันก็จะไม่ยอมให้ไฟผ่านมา เพราะฉะนั้นกระแสมันก็เลยไม่มีเพียงพอที่จะไปเลี้ยงวงจรของเรานะครับ ก็สรุปสุดท้ายถ้าคุณจะต่อวงจรไอตัว Capacitive Power Supply คุณก็ต้องต่อเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ